60 ปีขึ้นไปนะครับได้700บาทได้600 บาท70 ปีขึ้นไปได้700 บาทแล้วก็80 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท สูงอายุหมายถึง60 ปีขึ้นไปจะได้เบี้ยบำนาญ 3,000 บาท2 คนอยู่กัน2 คนตายายได้รับ 6,000 บาทใช้ชีวิตอยู่ได้จริงครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเนี่ย60 ปีขึ้นไปนะครับได้700บาทได้600 บาทแล้วก็70 ปีขึ้นไปได้700 บาทแล้วก็80 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท ตรงนี้เนี่ย ท่านผู้ตอบกระทู้เองก็ทราบดีว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยเป็นอยู่อย่างไร การใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยของผู้สูงอายุที่ท่านบอกว่าท่านให้เกียรติเป็นผู้สูงอายุที่ท่านบอกว่าได้ดูแลตามอัตภาพแล้วเนี่ย600 บาทใช้ไม่ได้หรอกครับณวันนี้600 บาทใช้ไม่ได้และวันนี้เราได้รับเบี้ยยังชีพคนชราเนี่ย600 บาทเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว ส่วนว่าแนวทางจะเป็นอย่างไรช่วง ก่อนเลือกตั้งก็ประคบประหงมดูแล ช่วยเหลือผู้สูงอายุต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้มีแนวทางโฆษณามากมายครับ แต่พอวันที่ท่านมาเป็นรัฐบาลวันที่ท่านมาบริหารราชการแผ่นดินวันที่ท่านมาเป็นพ่อเมืองดูแลพี่น้องประชาชนคนทั้งชาติท่านบอกว่าอันนี้คือตามอัตภาพอันสมควรดูแลอยู่แล้ว รัฐที่ดีควรดูแลครับไม่ใช่ช่วยเหลือแต่ปัจจุบันที่ท่านบอกว่าท่านดูแลเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาเข้าใจดีครับนั่นคือเงินช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆท่านบอกว่าต้องไปตามเรื่องของงบประมาณโอเคครับไม่ว่ากันงบประมาณปัจจุบัน 3.3 ล้านล้านบาท ท่านให้กับหน่วยงานใดผมไม่รู้ละครับมีกระจัดกระจายกันทั่วไปแต่ถ้าเกิดท่านจะให้กับประชาชนผมคำนวณมาแล้วครับ ปี 2564 ท่านต้องใช้เงินในการจ่ายเบี้ยบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทแก่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 12 ล้านกว่าคนนั้นท่านต้องใช้เงินทั้งสิ้น 433,440 ล้านบาท อีก 10 ปี ท่านจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่อีก 10 ปีท่านเตรียมเงินอีก 16,320 ล้านบาทนี่คืองบประมาณถ้าเกิดตั้งไว้จะได้รับเข้าสู่ผู้สูงอายุทุกครอบครัว สูงอายุหมายถึง60ปีขึ้นไปจะได้เบี้ยบำนาญ 3,000 บาท2คนอยู่กัน2คนตายายได้รับ 6,000 บาทใช้ชีวิตอยู่ได้จริงครับ แต่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไรไม่รู้ เกิดเหตุทีต้องมีเงินอุดหนุนอย่างอื่นเข้าไปช่วยต้องมี 1,000 บาทเข้าไปช่วยช่วย3เดือน แล้วเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6เขากินอะไรครับ ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนผู้สูงอายุต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสน ที่ท่านบอกว่าตามอัตภาพที่ดูแลอยู่แล้ว600 บาทวันนี้ไม่เพียงพอจริงๆครับท่านรัฐมนตรีฝากไปถึงท่านนายกด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้บริหารราชการแผ่นดินก่อนมาถึงวันนี้6ปีที่แล้วก็บริหารมาพูดนักพูดหนาอยากดูแลนู่นนี่นั่นแต่วันนี้ไม่คืบหน้าครับ ภาคประชาชนก็ได้เสนอวันนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวในกรอบงบประมาณจะว่ากันอย่างไร ในเรื่องของกฎหมายจะว่ากันอย่างไรไม่เป็นไรครับวันนี้เพื่อนสมาชิกสสวันวิภาไม้สนนำร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้ายื่นต่อสภาแล้วครับ ท่านรอรับเลยครับรอรับและก็เปิดรับฟังความคิดเห็นและก็ทำกระบวนการต่อไปในสัดส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติตั้งแล้วครับในคณะ กรรมาธิการการสวัสดิการสังคมได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เลยครับว่าแนวทางการหารายได้ 400,000 กว่าล้านจะหาจากไหนตั้งไว้แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หากท่านมีความบริสุทธิ์ใจจริง คำถามแรกไม่เป็นไรท่านตอบในคำถามที่2ให้ชัดครับ ให้พี่น้องประชาชนได้ชื่นใจสักครั้งหนึ่งว่าวันนี้เนี่ย เบี้ยบำนาญแห่งชาติกับการยุบสภาเนี่ยอันไหนถึงก่อนกันนะครับ คำถามที่2ครับ หนทางที่จะเป็นไปได้ในการเกิดเรื่องนี้รัฐบาลจะตอบกับพี่น้องอย่างไรในเรื่องของกระบวนการหากเรื่องนี้ ถึงมือรัฐบาล หากพระราชบัญญัติฉบับนี้ถึงมือรัฐบาล จะดำเนินการอย่างไรรวดเร็วแค่ไหน ขอไทม์ไลน์ชัดๆครับ วันนี้ยื่นไปแล้วด้วยครับถ้าท่านมีข้อมูลท่านตอบได้เลยครับว่าไทม์ไลน์จะทำยังไงต่อไปจะตั้งแช่ไว้ตรงนั้นแล้วก็พิจารณาว่าเป็นงบการเงินรอนายกมาผ่านหูผ่านตาก่อนหรืออย่างไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ขอให้ท่านตอบในสภาแห่งนี้พี่น้องประชาชนกว่า12ล้านคนณปัจจุบันนี้กำลังดูอยู่ครับ เพราะวันนี้เขาได้รับเกียรติจากท่านแล้วเขาเป็นผู้สูงอายุเรียบร้อยเพราะเขา60ปีขึ้นไปเขารอฟังคำตอบข้อที่2อยู่ครับท่านขออนุญาตถามคำถามข้อที่2ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับก็เชิญท่านรัฐมนตรีสันติตอบครับ
ครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ ท่านณัชชานะครับบุญชัยยะอินสวัสดิ์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ต้องกราบเรียนว่านะครับ หาก นะครับ พระราชบัญญัตินะครับตามที่ท่านได้พูดถึงนั้นเข้าสู่สภานะครับก็ ก็คงต้องนะครับให้สภาผู้แทนแห่งนี้นะครับ เป็นผู้พิจารณาส่วนรัฐบาลนั้นนะครับถ้าสภาได้พิจารณาอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลก็จะต้อง ดำเนินการไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมได้เรียนแล้วว่าผู้สูงอายุนั้นเป็นผู้ทำคุณประโยชน์นะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการดูแลผู้สูงอายุทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับ ก็เป็นเบี้ยผู้สูงอายุที่ดูแลผู้สูงอายุในส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่อีกหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาล นะครับ ก็ผู้สูงอายุก็ได้ใช้บริการนะครับอย่างเต็มที่นะครับเรื่องคุณภาพยาเรื่องคุณภาพ ของหมออะไรต่างๆรัฐบาลก็ติดตามดูแล อยู่ตลอดเวลานะครับก็ต้องเรียนว่าสำหรับผู้สูงอายุนั้นนะครับรัฐบาลเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็การที่จะเพิ่มนะครับ เบี้ยบำนาญแห่งชาตินั้นนะครับก็ รัฐบาลมีความตั้งใจ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ตามที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับว่า มันก็คงอยู่ที่นะครับว่างบประมาณแผ่นดินที่เราเก็บจากภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยที่จะวนกลับมานั้นนะครับให้กับผู้สูงอายุนั้นนะครับก็จะได้ดำเนินการตามกำลังของงบประมาณนะครับรัฐบาลมีความตั้งใจจะดูแลผู้สูงอายุอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่พันก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่ากำลังของงบประมาณนะครับเอื้ออำนวยนะครับ ในระบบการเก็บภาษีนะครับได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับก็ รัฐบาลก็ไม่ขัดข้องหรอกครับนะครับขอบคุณครับ